หมั่นโถวงานมสดหอมๆนุ่มๆฟูๆสูตรนี้หอมนุ่มฟูหอมงามากๆเลยค่ะอร่อยมากและเป็นสูตรที่ทำง่ายที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ไม่เคยทำมาก่อนก็ทำได้นะไปทำกันค่ะ งาดำ3ช้อนโต๊ะงาขาว3ช้อนโต๊ะนำไปคั่วให้หอมนะคะคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะจนกว่าเขาจะออกสีเหลืองนวลๆนะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะนำมาตำให้แตกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะนมอุ่น 240 ml เป็นนมจืดนะคะนำไปอุ่นก่อนนะนมอุ่นที่ใช้ได้เอานิ้วจิ้มลงไปนับ 1-5 ถ้าเป็นความร้อนที่เราทนได้ก็คือใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 90 กรัม ยีสต์แห้งหวาน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ เราจะพักทิ้งไว้ 5-10 นาทีค่ะเพื่อเช็คดูว่ายีสต์ของเรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะอีก 5 นาทีข้างหน้ามาดูกันค่ะ เราแช่ครบ 5 นาทีแล้วนะคะจะเห็นว่าเขาขึ้นฟูแบบนี้เขาใช้ได้นะไปผสมแป้งกันค่ะ แป้งสาลีบัวแดง 400 กรัม ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชา เกลือป่นเศษ1/3 ช้อนชา แล้วก็ใช้ช้อนคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันแล้วใส่นมกับยีสต์ที่เราผสมไว้นะคะลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยงาดำงาขาวที่เราตำไว้แล้วค่ะลงไปได้เลยแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะให้ใช้มือนวดต่อได้เลยนะ เราจะใช้มือนวดจนกว่าแป้งผงเขาจะหมดไปค่ะใช้เวลานวดไม่นานประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ก็จะได้ก้อนแป้งแบบนี้นะคะแป้งผงหายไปหมดแล้วแบบนี้ ให้ใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ50 กรัม แล้วก็นวดจนกว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยจะซึมเข้าไปในตัวเนื้อแป้งเลยนะคะขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานวดไม่นานค่ะ 1-2 นาทีพอน้ำมันซึมลงไปในเนื้อแป้งหมดแล้วนะคะก็นำก้อนแป้งมานวดบนพื้นแข็งๆแบบนี้ค่ะจะนวดง่ายกว่าในชามผสมนะคะ ใช้เวลานวดไม่นานค่ะรวมๆทั้งหมดตั้งแต่เรานวดมาตั้งแต่แรกนะคะใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอแป้งของเราไม่ติดมือแล้วแล้วก็เนื้อเนียนขึ้นแล้วนะคะแบบนี้เป็นเนื้อแป้งที่ใช้ได้แล้วค่ะไม่ต้องเนียนมากก็ใช้ได้แล้วนะคะนำใส่ชามผสมค่ะหาอะไรมาปิดไว้นะคะเราจะพักแป้งไว้นอกตู้เย็นค่ะ1ชั่วโมง พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้วก็จะได้หน้าตาแป้งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นำก้อนแป้งนะคะออกมานวดไล่ลมไล่อากาศก่อนนะคะสัก1นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตัดแบ่งได้เลยนะคะขนาดของลูกก็แล้วแต่เราเลยนะของเบลทำลูกละ60 กรัมค่ะ กระดาษที่ใช้รองนะคะ เป็นกระดาษอบขนมเบอร์ 3217 ค่ะ ไปขึ้นรูปกันเลย เราจะขึ้นรูปแบบง่ายๆนะคะ คลึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปคลึงบนพื้นแข็งๆนะคะ คลึงให้เป็นลูกกลมๆนะ เสร็จแล้วก็นำใส่กระดาษรองได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปพักไว้ในซึ้งนึ่งนะคะ เดี๋ยวเบลทำให้ดูอีกหนึ่งลูกนะ นำมาคลึงแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็นำไปคลึงที่พื้นให้เขาเป็นลูกกลมๆนะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นลักษณะแบบไหนก็ได้นะ รูปทรงแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่กระดาษรองเอาไปพักไว้ในซึ้งนึ่งหมั่นโถงานมสดสูตรนี้รสชาติเขาจะออกหวานหน่อยๆนะคะ ไม่หวานมากค่ะ นุ่มแล้วก็หอมงามากๆเลย ถ้าใครชอบรสชาติหวานๆนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบรสหวานเลยนะคะ ก็ลดน้ำตาลทรายได้เหมือนกันค่ะ พอเราห่อหมั่นโถเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักหมั่นโถไว้ในซึ้งนึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ สัก 20 นาทีค่ะ แล้วค่อยนำไปนึ่งนะ พอเราพักหมั่นโถในซึ้งนึ่งครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็ไปเตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ น้ำสำหรับนึ่งนะคะ ตั้งไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้นะ ก่อนนำหมั่นโถขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟแรงเลยนะคะ 10 นาทีค่ะ เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดของลูกหมั่นโถด้วยนะคะ หมั่นโถสามารถนึ่งพร้อมกันได้เลยนะ 2 ชั้น 3 ชั้นก็นึ่งได้เลย พอเรานึ่งหมั่นโถเสร็จแล้วนะคะ ให้ค่อยๆแง้มฝาแบบนี้ ให้อากาศด้านในเขาค่อยๆออกมาก่อน แล้วก็ยกฝาขึ้นทันทีเลยค่ะ กันน้ำที่อยู่บนฝาเนี่ยจะหยดลงบนหน้าหมั่นโถนะคะ สำหรับวิธีเก็บนะคะ ไม่แนะนำให้เก็บแป้งสดที่ยังไม่ได้นึ่งไว้นะคะ ให้นึ่งไว้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนำเข้าตู้เย็น ช่องธรรมดาอยู่ได้ประมาณ 5-7 วัน ช่องแช่แข็งอยู่ได้ 2 เดือน เวลาจะทานก็นำมาอุ่นนะคะ นุ่มเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้นะคะ